เราค่ะนิวยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ใช่ครับ ก็อีก สอง วันครับจะถึงวันกดบัตรแล้วครับ ขายเลยครับ <laughs> คอนเสิร์ตก็เอ่อ NuNew First Concert Dream Catcher ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ NuNew เลยครับ ซึ่งจะเปิดขายบัตรในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับ ก็คอนเสิร์ตเนี่ยจะจัดทั้งหมด สอง วันครับ คือวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ส่วนเรื่องวันที่ขายบัตรก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนารอบแรกสำหรับวันที่ สิบ สิงหาก็จะเปิดขายตอนเที่ยงตรงครับ ส่วนสำหรับรอบวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก็จะเปิดขายตอน สี่โมงเย็นครับ เท่ากับว่าวันที่ ยี่สิบสอง นี้อาจจะต้องลุ้นกัน สอง รอบเลยครับ
ความพร้อมก่อนที่จะไปถึงวันกดบัตรตอนนี้ความพร้อมของเราในเรื่องของการเตรียมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ตื่นเต้นครับ อยู่ในช่วงกำลังตื่นเต้น <laughs> และกำลังจะเข้าสู่ช่วงเอ่อฝึกซ้อมอย่างจริงจังครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเพิ่งคุยกันถึงเรื่องเอ่อเพลง list เพลงกันเสร็จครบเรียบร้อยไม่นานครับ ก็ list เพลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เห็นแบบเห็นหมดแล้วครับว่าเราจะต้องร้องต้องเต้นต้องโชว์เพลงอะไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังรีบจำเนื้อเพลงอยู่ครับ เพราะว่าเพลงเยอะเยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีเพลงภาษาต่างประเทศด้วยครับ
อ่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องเพลงเห็นมีประกาศเงาของ guest กันไปแล้วหลายคนเลยเออยังไงบ้างคะจบหมดหรือยัง
ใช่ครับ จบหมดหรือยังล่ะครับ ก็ตอนนี้ประกาศ guest ไปประมาณ สาม ท่านแล้ว ใช่ ก็เห็นมีแฟนๆเดามาว่า
มีเงาคุ้น
มีคุ้นๆครับ มีเดามาบ้างแล้ว ถูกไหมยังไม่บอกครับ <laughs> ยังไม่เฉลยว่าถูกหรือไม่ อาจจะผิดก็ได้นะ ใครจะรู้ครับ ก็ส่วนของ guest ก็อุ๊ย guest แต่ละท่านบอกเลยครับว่า NuNew แบบเลือกด้วยตัวเองเลย แต่ละท่านคือเป็นคนที่ NuNew love ทั้งนั้นเลยครับ เป็นแบบศิลปินบางคนก็บางท่านเป็นแบบศิลปินในตำนานเลยก็มีครับ ใช่ ส่วนใหญ่จะเอ่อ guest ที่เลือกมาคือตั้งใจเลือกมากๆ ตั้งใจเลือกให้เหมาะกับ part นั้นๆ part ต่างๆของคอนเสิร์ต แล้วก็เหมาะกับแนวเพลงที่ผมชอบด้วย
ๆด้วยความที่มีสองวันแสดงว่า
ครับ
guest ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างวันนี้สาม
อ๋อมี ครับ
คน
มีแน่นอนเลยครับ หนึ่งวันจะมี guest กี่ท่านทุกคนต้องรอรอดูครับ แต่ว่าใน สอง วันของคอนเสิร์ต guest มีเอ่อท่านที่ไม่ซ้ำกันด้วยเหมือนกันครับ
เห็นเห็นบางคนเดาว่าเงาเนาะอยู่คนใกล้ตัวจะมีแบบเซอร์ไพรส์อีกไหมเอ่ยสำหรับ
อืม
guest
เซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ
เพราะจริงๆเราก็คือร่วมงานแล้วก็เป็นที่รักของแบบเยอะคนมากเออ
ก็ที่เซอร์ไพรส์เลยมีครับ มีเหมือนกัน มีที่เซอร์อืม
international หรือเปล่าคะ
International ไหม ต้องรอดูครับ <laughs> ยังเฉลยไม่ได้ครับ
เอออ่ะเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างโอเค
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ ทุกคนแบบคาดไม่ถึงแน่นอนครับว่า อุ๊ย มาคอนเสิร์ตนี้ของ NuNew ด้วยเหรอ อย่างนี้ครับ ขึ้นมาต้องแบบตกใจเลย
แสดงว่าคือคนนี้คือคาดไม่ถึงแบบที่สุด
ใช่ครับ คาดไม่ถึง เพราะว่ามันเข็ม
แน่ใจว่าแฟนๆจะไม่มีทางเดาถูก
คิดว่ามีบางท่านที่อาจจะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ อาจจะ อะ มีอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่บางท่านคือไม่อยู่ในใจแน่นอนครับ
แล้วแล้วอย่างคนที่เซอร์ไพรส์ที่แบบโอ้โหแบบคาดไม่ถึงเลยอะไรเงี้ยมีแว่วๆว่าจะมีใครแทายถูกบ้างไหม
อื
แฟนๆมีทายถูก
ม ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ตตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
อ่ะ เออเราเลือกจากอะไรบ้างคะสำหรับสำหรับคนที่จะมาเป็น guest ในแต่ละวัน
อืม ก็จริงๆแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีอยู่หลาย part ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่าคอนเสิร์ตหนึ่งก็ต้องแบบมีทั้งร้องเต้น มีแบบอาจจะมีคิ้วๆบ้าง มีแบบหลายๆรูปแบบ ซึ่ง guest แต่ละท่านก็คัดเลือกมาตาม part ที่มีอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นเลยครับ ซึ่งในคอนเสิร์ตมีมีค่อนข้างหลาย part ด้วย guest ก็ใช่ก็มีหลายท่านครับ
ด้วยคอนเซปต์เนอะเห็นว่าเป็นแบบ Dream Catcher อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันอะไรพวกเนี้ยเออมันจะมีทั้งคนในฝันคนในชีวิตจริงอะไรหรือเปล่า
<chuckles> มีทาอืม คนในชีวิตจริงก็มีอยู่แล้วนี่ครับ
เออ
แต่ว่าคนใน คนในฝันก็มี แต่ว่าจะเป็นฝันแบบไหนครับ <chuckles> อาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้ ฝันร้าย
อันนี้คือมี guest ที่เชิญมาสำหรับฝันร้ายด้วยเหรอ
<laughs> Guest ที่เชิญมาต้องรู้สึกยังไง <chuckles> มาเป็นในฝันร้าย <laughs> แต่อาจจะไม่อยู่ในฝันร้ายครับ อยู่ในฝัน part อื่นครับ
อยากให้เล่าคอนเซปต์ของการที่จะเราจะเอาแบบความฝันเนอะแล้วมาขึ้น stage อะไรอย่างนี้หน่อยสิคะNuNew เตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ยมันเริ่มจากเอ่อการที่ผมหาว่าแบบคอนเสิร์ตเนี้ยครั้งแรกของผมมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเซปต์อะไรดี อยากให้เป็นคอนเซปต์ที่แบบคนเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็นึกไปถึงคำว่า dream ครับ รู้สึกว่าคำนี้มันผุดเข้ามาในหัวเป็น dream ความฝัน ซึ่งผมรู้สึกว่าความฝันน่ะมัน relate กับคนทุกคนได้หมดเลย เพราะว่าทุกคนล้วนมีความฝันอยู่แล้ว อาจจะหมายถึงแบบฝันตอนที่เรานอนหลับ ฝันไปทำนู่นทำนี่บินได้ หรือว่าฝันแบบอลังการเลย หรือว่าจะหมายถึงความฝันที่เด็กคนนึงอ่ะมีความฝันอยากจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริง ซึ่งของผมก็จะเป็นเหมือนการรวมเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเลย เพราะว่าการมีคอนเสิร์ตใหญ่ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก ก็เป็นความฝันของผมเหมือนกัน แล้วซึ่งในธีมคอนเสิร์ตในคอนอย่างนี้ก็จะมีแบบฝันหลาย part บาง part อาจจะแบบห้อยโหนลงมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า คือเอ่อคอนเสิร์ตใหญ่คือใหญ่มากเลยมี Impact แล้วสองวันด้วยครั้งแรกอันนี้คือเป็นฝันที่ใหญ่แค่ไหนสำหรับNuNewคะที่ในที่สุดฝันนี้จะเป็นจริงแล้ว
ใหญ่มากเลยครับ แบบไม่คิดว่าภายใน ระยะเวลาแค่จริงๆผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่สาม สามปีกว่าๆเองแล้วก็เพิ่งทำงานเริ่มทำงานจริงจังประมาณสองปีนิดๆครับซึ่งถือว่าเร็วเร็วมากๆสำหรับผมเลยที่แบบอุ๊ยอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact เลยซึ่งการขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact ผมคิดว่าเป็นแบบเป็น goal ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินหลายๆท่านมากๆเลยครับและในวันนี้เราได้รับโอกาสจากเอ่อทางค่ายด้วยทาง ดี เอ็ม ดี Music ทางค่ายดูมันดีครับก็จะทำให้เต็มที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าในวันนั้นน่ะเราจะทำออกมาได้เป็นยังไงแต่ว่าสำหรับวันนี้จะตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่เพื่อไม่ให้แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตเขารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าบัตรเลยหรือว่าผิดหวังอย่างนี้ครับก็จะทำให้เต็มที่เลย
อยากให้แฟนๆแบบว่ามาร่วมฝันกับเราแค่ไหนคะนุนิวฝันแรกที่แบบฝันฝันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเป็นจริงครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มาฝัน
มาร่วมฝันครั้งนี้เออแฟนๆเนาะที่แบบเดี๋ยวจะต้องมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะแย่งชิงที่จะมาร่วมฝันกับนุนิวแล้วเออ
มา <laughs> ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แฟนๆครับแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าใครที่กำลังเตรียมตัวกดบัตรคอนเสิร์ตNuNewอยู่นะครับขอให้กดได้ตามที่หวังทุกท่านเลยครับแล้วเรามาเข้าไปสู่ความฝันอันสวยงามและไม่สวยงามด้วยกันในคอนเสิร์ตNuNewครับครั้งแรกพร้อมกันก็อวยพรเลยครับขอให้ทุกคนกดได้นะเพียงๆครับ
มีมีมีสักมนต์มีสักคาถาไหมเห็นแบบว่าหลายๆคนเริ่มไปแบบมูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้
เป่า จริงๆทางค่ายมีการโปรโมทแบบว่า
ให้ไปมูที่ไหนบ้าง
list list มาเลยนะครับว่าเป็นให้ไปมูที่ไหนบ้างวัดไหนบ้างก็แล้วแต่คนศรัทธาเลยครับ <laughs> บางคนอาจจะไม่ใช่สายมูแต่ไม่ใช่สายมูก็กดได้เหมือนกันครับก็ผมก็เอ่อเข้าใจนะเข้าใจแฟนๆว่า moment การกดบัตรอะมันเครียดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นผมมันก็มีไอดอลอยู่แล้วแหละมีศิลปินที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วถ้าเราอยู่ในวินาทีที่เราต้องมานั่งกดบัตรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เครียดเหมือนกันอุ๊ยถ้ามันไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะเราก็จะไม่ได้ไปดูอ่ะก็บอกแฟนๆว่าอย่าเครียดมากนะครับถ้าเกิดได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ได้ยังมีแบบ live stream นะแต่ก็ขอให้ได้ทุกคนครับ
นึกว่าจะเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
เพิ่มอีกเป็นสามรอบเหรอครับ <laughs> จะมีใครมาดูไหมครับ
อ่ะสมมุติว่าแบบโซเอาภายในตืดๆๆหลักวินาทีอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยเออจะทำอะไร
จะโอ้ยจะทำอะไรล่ะครับอันนี้คิดอืมจะโซเอาถ้าโซอุ้ยไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยอะครับ
ต้องคิดนะ
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะ
นี่คือศึกระดับชาตินะนิว
ผมไม่รู้ว่าจะโซเอาภายในกี่วันน่ะแต่ถ้า
ไม่ไม่น่าจะเป็นหลักวันนะนี่ว่าน่าเป็นกี่วิหรือกี่นาทีไหม
อุ๊ยมันมันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่าถ้าเป็นอย่างนั้น
ผมว่าวันหนึ่งอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าหมดก็จะดีใจมากครับ แต่ถ้าไม่หมด ถ้าหมดก็จะกรี๊ดครับ <laughs> กรี๊ดเลยกรี๊ดอยู่คนเดียวครับ แต่ไม่ได้กรี๊ดให้คนอื่นดูนะ
อ่ะแล้วแฟนจะรู้ได้ไงว่าหนูกรีดอะไรอย่างงี้
ผมต้องกรี๊ดลงโซเชียลไหมครับ <laughs> อุ้ยแต่ก็ถ้ามันหมดเร็ว ก็จะดีใจครับ ได้ความดีใจ ทุกคนจะได้เห็นความดีใจของNuNewครับ
อ่ะแล้วมีแบบคนใกล้ตัวที่เขาบอกไหมว่าเดี๋ยวเขาจะไปแย่งชิงบัตรด้วยแย่งกดบัตรด้วยอะไรอย่างงี้
ใครนะครับ
เอ้คนใกล้ตัวไม่รู้มีใครบ้างเอออะไรอย่างงี้
อ๋อคนใกล้ตัวผมว่าจะไป อืม ส่วนใหญ่คนใกล้ตัวก็ได้ไปฟรีอยู่แล้วนะครับ
อ่ะใครจะไปรู้ก็อาจจะไปแย่งชิง
<laughs> คนใกล้ตัว
กดบัตรเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะ
คนไหนนะ ถ้าคนนั้นก็ เขาเป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ เขาไม่น่าจะต้องแย่ง
เขารอดตัวใช่ไหมเขาไม่ต้องแย่ง
เขาไม่ต้องแย่งครับ <laughs> ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ตาม เขาก็ได้บัตรอยู่ดีครับ
เออ
ไม่ต้องมีบัตรด้วยครับ เพราะว่าเขาต้องมาขึ้นเวทีกับผมครับ
เอออุ๊ยเฉลยแล้วเหรอ
<laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้จีบนานไหมคะเคสคนนี้
คนนี้จีบนานไหมล่ะครับ ก็จริงๆ guest ท่านเนี้ยเขาเอ่ยปากบอกว่าจริงๆแล้วเขาเอิ่ม
เสนอตัวเลย
อยากนั่งดูครับ
อ๋อ
จริงๆเขาบอกว่าอยากนั่งดูมากกว่าครับ จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเวทีด้วยมาเป็น guest ด้วยอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่ได้
เก็บ
เก็บ
ข้าว
memory เก็บความทรงจำทั้งหมดทั้งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเป็น guest ก็ต้องมาเตรียมตัวอยู่ข้างหลังด้วยกัน ก็จะไม่ได้เห็นแบบภาพรวม ท่านนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นคนนั่งดูครับแต่ว่า
เขาแอบสั่งทำป้ายไฟพิเศษหรือเปล่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเขาต้องขึ้นเวทีด้วยให้เขาหิ้วป้ายไฟขึ้นเวทีได้
วันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้น เอา เอาไฟไฟขึ้นเวทีเหรอครับ ก็ถ้าทำมาก็จะอึ้งครับ จะอึ้งเลย แค่อึ้งเลยครับ
แต่อึ้ง
<laughs> แค่อึ้ง
โอเคไหนๆก็อีกสองวันเนาะ
ครับ
จะแบบถึงวันที่เขาเรียกว่าน่าจะต้องแย่งซีนกันด้วยไฟอะไรเงี้ยอยากจะให้เอาสามคำดีกว่าสามคำนั้นสำหรับคนที่เตรียมจะกดบัตรเนี่ยให้อะไรสำหรับสามคำนี้
อืม สามคำล่ะครับ คิดติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวมีมีท่าเอะตลอดนะ
<laughs> ติ๊กตอก คิดไม่ผิด
เออ
ครับ สำหรับคนที่จะมานะครับ คิดไม่ผิดเลยครับ เพราะว่าคุ้มแน่นอน ไม่เสียดายค่าบัตรแน่นอนครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนะคะเชิญชวนอีกสักรอบแล้วกันค่ะเพราะว่าอีกสองวันกดบัตรแล้วก็ สิบกับสิบเอ็ดเนาะมาเจอกันที่คอนเสิร์ตสิบกับสิบเอ็ดสิงหา
ครับ ก็ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ NuNew First Concert Dream Catcher นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จัดทั้งหมด สอง รอบครับ สอง วันครับ แล้วก็จะเอ่อเริ่มกดบัตรวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้สำหรับรอบแรกนะครับ วันที่ สิบ สิงหาคมจะกดเวลาเที่ยงตรงครับ ส่วนรอบที่สอง วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจะกดเวลา สี่โมงเย็นครับ ผมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะเหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้นครับก็จะเริ่มกดบัตรแล้ว อยากชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของNuNewด้วย ก็ จะทำให้เต็มที่เลยครับ แล้วก็รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน มีแนวเพลงที่ทุกคนชื่นชอบ เยอะแยะมากมายแน่นอนครับ list เพลงที่ list มาก็ มีความหลากหลาย มีความแตกต่างกันด้วยครับ ไม่จำเจแน่นอนครับ แล้วก็ใน สอง วันเนี่ยมี guest ที่ไม่ซ้ำด้วย แล้วก็เพลงที่ไม่ซ้ำอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ทั้ง สอง วันเลย ครับ
โอเค เอาสุดท้ายขอท่าความฝันของNuNewหน่อยค่ะ
ถ้าความฝันล่ะครับ เอาแบบยิ่งใหญ่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ ถ้าความฝัน แบบยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ยิ่งใหญ่สำหรับคอนเสิร์ตแรกของNuNewเนาะเออ
<laughs> อุ๊ย ความฝันปกติเขาก็จะนอนฝันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม
อันนี้คือท่านอนนะแต่ถ้าฝันของหนูเป็นยังไง
ฝันแบบยิ่งใหญ่ อย่างนี้ไหมครับ
โอเคถ้าความฝัน
<laughs> นอนแล้วก็ฝัน
เออ
อืม มือ คนดูเขาจะงงไหมครับว่าผมทำท่าอะไร
เออแต่เขาให้เขาไปเดาแล้วก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตจะได้เห็น
นี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อน อินเสิร์ตแบบไม่มีไมค์ไหม